มามามากินทุกคนนี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณทุกคนโอ้โหดูเยอะมากโอ้โห ดูทุกคนโอ้โห นี่คือแบบคนแทบจะล้นจานอะราคาบอกเลยจึ้งมากอันนี้โอ้โหแล้วข้างในมีอะไรบ้างตอนนี้ อันนี้สั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำโบราณมานะคนเขาก็จะมีเส้นเล็ก หมูสับอย่างนี้เลยทุกคนผักอันนี้ตักได้ไม่อั้นนะทุกคนโอ้โห แล้วนี่มีไข่อันนี้ไข่เพิ่มมานะโอ้โห
เออ อันนี้คือดีมาก
ดู ดีเกิน ดีเกินราคามากทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองกินดีกว่าแล้วนี่มีเกี๊ยวด้วย นี่ร้านนี้เลยนะทุกคนร้านนี้อยู่แถวมอกรุงเทพเลยนะตึกนิเทศบอกเลยว่าเจ้าเด็ดเจ้าดังบางคนก็ยังไม่รู้นะทุกคนที่เรียนอยู่มอกรุงเทพมากินกันทุกคน
จะบอกว่าร้านนี้ที่เด็ดของเขาก็คืออยู่ที่แบบไข่แดงนะ เป็นไข่เป็ดแล้วแบบอร่อยมาก
จริงแล้วราคาคือแบบว่า หาไม่ได้แล้วราคานี้
เออ ราคานี้ละ48 บาทรวมไข่แล้วนะทุกคน
เออเฮ้ย รสชาติเขาจะแบบว่า เปรี้ยวๆเผ็ดๆแบบต้มยำโบราณเลยอะทุกคนคือแบบว่าหากินข้างนอกไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ ใช่
ดูแล้วมาลองไข่กัน นี่เริ่มนะดู เจาะไปแบบนี้
ไข่เยอะมากทุกคน
ไข่เยอะมากไข่เยอะมากไข่มาก ไอ้เต้าไข่ไอ้เต้าไข่ จัดทุกคน มันมาก มันแบบ มันอ่ะ ไอ้ไข่เป็ดเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงความไข่แดงที่มันมันกว่าไข่ไก่ปกติอะทุกคน มา จัดทุกคน เดี๋ยว มาตำกันได้ทุกคนที่นี่